สวัสดีครับอยู่กับคลังเกษตรฟาร์มครับ วันนี้ก็ อยู่กับท้องไร่ท้องนาครับ น้ำท่วมดำเสร็จดำเสร็จวันเมื่อวันอาทิตย์นะครับดำเมื่อวันอาทิตย์ เมื่อคืนฝนตกหนักครับ คือ ระบายน้ำไม่ทันครับต้องสูบช่วยครับ ถ้าต้นกล้าได้ก็อาทิตย์หนึ่งก็ไม่ต้องสูบครับอันนี้มันเพิ่งเพิ่งดำเสร็จนะครับ น้ำดีครับปีนี้ ทุกปีได้สูบเข้าครับปีนี้ได้สูบออกครับดีที่เรามีคลอง คลองรอบนาเลยนะครับเนี่ยครับ คือมันระบายไม่ทันนะครับเราต้องใช้เครื่องสูบช่วยครับลงทุนหน่อยครับลงทุนสักสองร้อยสามร้อย ข้าวเราจะได้ไม่เสียหายครับ ที่เห็นนี่ เห็นปลายข้าวนี่เป็นปลายออกมาครับ พ้นน้ำมานิดหน่อยเลยข้าวก็ขอ หกพันเตี้ยนะครับหน้าห้าเก้านะครับ ทุกปีใส่กอขอหกธรรมดาครับต้นมันสูงแล้วมันล้มครับ ปีนี้แปลงนี้เลย ตัดสินใจใส่นะครับ น้ำเยอะก็ช่างมันครับสูบออก ข้าวจะไม่ล้มครับไม่ผลผลิตก็จะได้เยอะกว่าเดิมครับ ดูรอบๆครับนาข้างๆครับ นี่เขาดำก่อนได้เป็นเดือนหนึ่งแล้วครับเนี่ย ดำก่อนเป็นเดือนนะครับ โดนน้ำท่วมก็ ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยสงสัยยังไม่หว่านปุ๋ยเนี่ยผมว่า แต่ว่าอีกสัก เจ็ดวันก็จะมาหว่านปุ๋ยครับให้ข้าวมันติดก่อนครับ ข้าวมันเขียวขึ้นมาก็จะหว่านปุ๋ยเลยครับ หว่านปุ๋ยสูตร เร่งรากเร่งกอครับแตกกอนะครับ ผสมปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็โดยปกตินะผมจะใช้สิบหกแปดแปดนะครับสิบหกสิบหกแปดนะครับ สิบหกแปดแปดหรือสิบหกสิบหกแปดนะครับ แต่ปีนี้ผมว่าจะใส่สิบห้าสิบห้าเลยนะครับสิบห้าสิบห้าสิบห้า แล้วก็ บวก ยูเรียไปเลยครับข้างหน้าครับ ก็ ตอนรับท้องก็จะใช้สิบห้าบวกกับ ศูนย์ศูนย์หกสิบครับ นาดินทรายครับน้ำเยอะครับปีนี้ เดี๋ยวพาชม อันนี้คือเขาดำไปก่อนแล้วนะครับนาข้างๆนะครับข้างๆเขาดำไปก่อน ก็ยังไม่ได้แตกก็แตกอะไรครับน้ำมันเยอะ เรายังไม่ได้หว่านปุ๋ยด้วย ทีนี้ฝนฟ้าดีเป็นพิเศษครับ กรมอุตุว่าจะทิ้งช่วงจะทิ้งช่วงก็ยังมาอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรครับ สูบออกดีกว่าสูบเข้าครับ ถ้าน้ำแรงสูบเข้าเนี่ยหนักเลยนะครับ ถ้าไม่มีคลองเหมือนผมนี่ก็ น่าเห็นใจครับชาวนา อันนี้คลองเราทำเองครับขุดรอบนาเลยครับ ลึกประมาณสองเมตรนะครับกว้างประมาณเมตรห้าสิบนะครับ เป็นคลองรอบนานะครับ ระบายน้ำเข้าออกได้สบายครับ ถ้าปล่อยระบายเองก็ได้ครับแต่มันช้าครับ ถ้าเป็นข้าวที่ว่าอายุสิบกว่าวันแล้วผมก็ไม่สูบครับ ปล่อยให้มันระบายเอง แต่นี่ข้าวเพิ่งดำได้ วันนี้วันที่สองครับ ก็เลยต้องสูบช่วยหน่อยครับให้ต้นกล้ามัน ติดเร็วก่อนครับ ก็ นี่ครับวิถีชาวนาครับผม อยู่ที่ บ้านบะว่าอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับทีนี้ฝนฟ้าดีครับ ก็สำหรับที่นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคลังเกษตรฟาร์มได้ทำคลิปเกี่ยวกับการเกษตรให้ได้ชมนะครับสวัสดีครับ